ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้หัวข้อ topic วันนี้ ซื้อหุ้นกู้บริษัทปตท.จำกัดมหาชน 200,000 บาท อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 2.1% ต่อปี เปิดให้ประชาชนทั่วไปนะครับ ผู้ลงทุนทั่วไปได้จองซื้อนะครับ จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้นะครับ หุ้นกู้และร่างหนังสือชี้ชวน บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ 2 ชุดด้วยกัน ชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ย 2.5% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2575 ชำระดอกเบี้ยทุก 6 เดือนนะครับ ตลอดอายุหุ้นกู้ และชุดที่2นะครับ หุ้นกู้อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 2.1% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือน โดยหุ้นกู้ชุดที่ 2 นั้นจะเป็นยังนะครับ Saver Bond นะ เป็น Young Saver Bond นะครับ ทั้งหมดเสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ มูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท โดยโครงการหุ้นกู้อยู่ภายใต้นะครับ โครงการตราสารหนี้ปี 2568 วงเงินนะครับ 60,000 ล้านบาท ตามที่ได้รับอนุญาตอันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้ AAA โดยบริษัทฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัดนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน สำหรับระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้ชุดที่1นะครับ ช่วงที่1มันมี2ช่วงนะ หุ้นกู้ชุดที่1จองช่วงที่1วันที่5ถึง8กันยายน 2568 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ ผู้ลงทุนกลุ่มมูลนิธิและองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นกู้เดิมคือ PTTC 237A PTTC 243A PTTC 247A ของปตท.ส่วนช่วงที่2วันที่10ถึง11นะ2วัน10 11กันยายน 2568 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันเท่านั้นนะครับ เปิด2ช่วงด้วยกัน สำหรับชุดที่2นะครับ เปิดจองซื้อวันที่5ถึง8กันยายน 2568 สำหรับนักลงทุนเริ่มออมนะครับ หรือ Young Saver ซึ่งกำหนดอายุนะครับ ผู้ลงทุนบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 45 ปี ที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2523 ถึง 5 กันยายน 2548 นั่นเองนะครับ โดยหุ้นกู้ชุดที่ 2 จะจองซื้อผ่านระบบออนไลน์ และจองซื้อผ่านโทรศัพท์บันทึกเสียงของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้เท่านั้นนะครับ มานะครับให้อัตราดอกเบี้ยทุก 6 เดือนนะครับเดือนที่1ถึง6เงินต้น 200,000 ดอกเบี้ย 2.1% จำนวนวัน 181 วันดอกเบี้ยรับ 2,082 บาท 74 สตางค์นะครับเดือนที่7ถึง12จำนวนวัน 184 วันดอกเบี้ยรับ 2,117 บาท 26 สตางค์รวมอัตราดอกเบี้ย 3 ปีคือ 12,600 บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 12,600 บาทหัก 15% หัก 1,890 บาทนะครับเหลือ 10,710 บาทนะครับรับอัตราดอกเบี้ยไปเลย สรุปเงินต้น 200,000 บาทบวกดอกเบี้ย 10,710 บาทเป็น 210,710 บาท นะครับรับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยแล้วไปยื่นขอภาษีให้จ่ายนะครับที่ ปลายปีนะตอนยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ก่อนจากกันนะครับซีรีส์ หุ้นกู้บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับจะมากันใหม่นะจะผลัดเปลี่ยนกับหุ้นกู้ประเภทอื่นๆนะครับเพราะนั้นฝากติดตามด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นตัวเงินไหนนะครับจะเป็นกี่แสน 200,000 300,000 400,000 ก็ฝากรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ